อมแล้ว แต่รอเซียนสักกำนะครับรอเซียนสักกำ เขาดีครับเขาดี กรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว
แดงเก้าอัน แดงเก้านั่น
งัวเต้าหัวเต้าเขาครับงัวเต้าหัวเต้าเขาได้เสียทุกกรณี
เขาจีบอีกทีนึงนะครับ
เออแดงเหี่ยวมาจกจก
เอาไปแล้วครับประจำที่ครับ
แดงเหี่ยวแดงเหี่ยวแดงเหี่ยว เขาดีนะครับเขาดีเขาดี ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ เข้ามาในมีอาการเห่ๆนะครับตัวแดง ตื่นๆนะครับ เอ้ยเอ้ย ยังมาตั้งจนนะครับยังมาตั้งจนเด้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงว่าใดแดงว่าใด เข้ามามีอาการเห่ๆนะตัวแดง ดำขี้ ดำขี้แดงเหี่ยวนะครับเมื่อกี้ อืมดำขี้แดงเหี่ยวครับ แดงว่าได้ ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ ต่อหัวอะไรยังมาตั้งชนครับ แดงถอยถอย ทางชนก็ครับถอยแทงอะ งัวมาหล่อ หล่อสั้นหล่อยาวครับ ดามเคลียร์ไปเบาๆครับ ดามเคลียร์ไปเบาๆ นี่ มาหล่อยาว เอ้ยดำเคลียร์ไปเบาๆครับ สงสัยจะงัวมาล่อนะครับตอนนี้ พม่า พม่าลำวง <laughs> ล่อยาวล่อยาว เฮ้ย
มันมันมันทำริกันตัวเลย
เฮ้ย ราคาอยู่ดำนะครับ เฮ้ยแดงแดงเหี่ยวมาแดงเหี่ยวมา แดงเหี่ยวมาสองรอบแล้วนะครับ ไอ้ดำเพียไป เข่า เข่าถึงนะครับตัวดำนี่ ตัวดำเข่าเดิมนะครับตัวดำเข่าเดิมทรงเข่าดีครับ ตัวแดงเข่าต่อ เฮ้ยเฮ้ย ใครอยู่หัวรั้วนั่นน่ะมือดำมือดำนะ ราคาลึกแล้วนะครับราคาลึกครับ ดำต่อแพงดำต่อแพง ดำเดินตอนไปครับ ไอ้ดำอุ้ย เย็บไป กรรมการสั่งเกียรติสองไม้ครับ ดำแพงดำแพงดำแพง
เดี๋ยวของค่ายเจบีปิดไปก่อนนะ
เข้าก็เข้าบัตรถึงนะตัวแดงครับ
ปั๊มเดียวนะไม่ต้องปั๊มซ้ำ ปั๊มเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเข่าฟันกันครับโปเปะโปเปะ เฮ้ย แดงกับถอยไปเลยนะครับ แบบนี้นี่เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับจะซ้ายจะขวามาวันนี้ เอ้ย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  ยังมาตั้งจนนะครับ ไอ้ดำทิ่มไปอุ้ยยะไปยอดจัดนะครับตัวดำนี่
ครับคู่นี้คลาสสิกนะครับลำวงสารวัน เนี่ย
มาล่อยาว
นักกีฬาโจนงัวมันมีทุกรูปแบบนะครับเนี่ย
ดำทิ่มไป
เอาแล้วครับนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เอาละเนอะแดงตั้งโซ่เนอะแดงตั้งโจรนะครับแดงดันไป แดงโคตรแล้วแดงโคตรแล้วแดงโคตรแล้ว
เสียงมันต้องโต๊ะมันต้องซุย
ไอ้ยะ
เอา ยำเข้าไป
ไอ้ดำจิ้มไป
นี่ครับ
เข่าถึงก้อนนะครับตัวดำเนี่ยเข่ายาวเข่าถึงก้อนนะครับ
มาดูที่ว่าเป็นลำวงสารวันเนี่ยเรานอกของผมแล้ว
ไอ้แดงนี่ไป
เอา นี่
เอ้ยตั้งโจรนะเนอะ
ไปดีไปอยู่
ตัวแดงตั้งโจรนะเนอะ
มันจะโจรฟรีๆมีหกหมื่นฝ่ายกันเด้อเอาเอาไป
แดง ปลายเขาแตกนะครับปลายเขาตัวแดงแตก ถูกแล้ว โนด
เป็นตัวมาตัวนี้ แตกมันเนี่ยทางซ้ายทางขวา
เฮ้ยราคาขึ้นมาแดงต่อนะครับราคา ข้ามมานะครับราคาข้าม
ตัวแดงที่เขาดีนะ เรานี่เราต่อ เราต่อ เมียของเรา
แดงดันไปแดงถือเขาดันไป แดงดันไป เอาเนอะแดงโคตรนะเนอะแดงโคตรนะเนอะ
รุ่นอยู่ก็ก็ตัวราคาไหน ตัวดำร่องตัวดำร่อง
ราคาข้ามมาอยู่แดงนะครับ <laughs> เอ้าเสียนเต้านี่มายังไวเลย แดงกันไป แดงถือเขาปาไปครับ วิ่งข้างหันตบเหมือนไกลนะครับ
นี่นะครับ
ปลาซ้ายปลาขวานะครับปลาซ้ายปลาขวาเลยครับเอาแดงถือเขาพาไป
มันมีหลายรูปแบบ
ราคาข้ามมันอยู่แดงแล้วเด้อสมาชิก แดงเข่าต่อนะครับ ตัวดำนี่เข่าเดิม ทรงเข่าดีนะครับ
ราคาไหนวะข้างบน ตัวดำร่อง มาได้มาได้
ดำนี่ครับ ปล่อยให้เปื่อนพ้านะครับ มวยก็เป็นมวยวงในนะครับ ไอ้ดำทิ่มไป
เอาไร อยากอะไร อยากอะไร เอา ได้
ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง
มันไม่ใช่ใจเหมือนกันมันมันรุนกันนะครับ
โอ้ทำไมเลี้ยงเออ
ดำแดงนั่นไป
แต่เลี้ยงหัวแรก แต่ถ้าปวดเต้นเนอะ แต่เด็กก็ไม่ได้เลี้ยง เรานั่นในวัดรวมไม่ได้ แต่ผมติดรุ่นเยอะ
หลักได้ไหนไหมข้างบนหลักได้ไหน
แดงนั่นทำมา
เรียนเรามาทุกวัน
ตัวดำนี่หัวหางมีปลายยอดนะครับ ตัวแดงนี่เป็นประเภทวงในวงในฮะ
ร่องข้างบนหลักได้ไหม แรงตัวอาจารย์เลย แรงตัวตามท้องนะ
มือแดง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  เฮ้ยแดงจุกมาแดงจุกมา แดงนั่นมารั่ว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 ดำเวียงออกไป ดำเวียงออกไป แดงดันไปแดงจี้ไปยอดครับ
เดี๋ยวก็ไม่รุน
เข่านี่ล็อก คนเข่าไปแดงเข้าไปแดงเข้าไป เอ้ย หัวหาง ไอ้ดำไอ้แดงจะรอด ยังครับแดงจุกมา แดงเดินต้นมา
แรงตัวตรงนั้น
ต่อยครับเกินพานะครับตัวดำ
ทางโน้นตรงหนึ่งครับ
ราคา เสียนยังมีเรียกร้องครับดำที่เขาเดินไป เวลาชนผ่านไปแล้วสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาที
ครับตอนนี้สิบสองนาทีแล้วนะครับ
ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง
แบบคลาสสิกครับ
บ่มีแผลขีดแผลควนนะครับตัวนี้คู่นี้
ถ้ามันถอยเป็นอ่ะ
เออมันถอยเป็น
ให้เพื่อนพาไปพัดดู
ตัวดำนี่ ต้องมีจังหวะหัวห้างนะครับดำใจยอดดี ตัวแดงนี่วงในวงใน กอดไว้นะครับ กอดขาดัน
ไม่ถึงด้วย
ถ้ายืนตั้งสู้นี่ตัวดำได้เปรียบนะครับเข่ายาว
ตัวเองก็ดูเข้าใจเรา
ศาสตร์กนกศักดิ์เป็นแดงครับ
โอเคครับรับทราบ
คู่สุดท้ายแล้วครับขอบคุณครับ
ห้าปีกว่าถ้าพัดลุงสี่ปีกว่า
ถือเขาพากันเดินครับ มีแต่แผลเล็กๆนะครับ
อาวุธน่ากลัวเหลือเกินเนี่ยไม่ใช่
พี่พี่ ของผมถูกนะเนี่ยแดงเป็นแดง รูปเป๊ะปิด
แดงถือเขาเดินไปครับ
ตามร่วมกัน
ไอ้ดำไอ้แดงนั่นไป แดงรถไว้ ไอ้ดำไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกแดงกาบคอไว้แดงกาบคอไว้แดงจะท้อก็ โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
กาบคอมีท้อข้างนะครับตัวแดง ดำทิ้งไว้ดำทิ้งไว้ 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 เอ้ย เหลี่ยมดีนะครับตัวแดงนี่เหลี่ยมดี ตัวแดงเข่าแตกนะครับตัวแดงเข่าแตก แต่ก็มีขาคอมีท้อข้างนะครับตัวแดงตัวดำนี่ ถ้าหัวห่างมีปลายยอดเติมตลอดนะครับ หัวห่างปลายยอดเติมตลอด ไม่เชื่ออย่าเสมอดำ เออไม่เชื่ออย่าเสมอดำ <laughs> ดำได้ไหม
น้ำเงินไปยับเลยแต่กูคิดว่ามันเป็นแดง
เงียบเงียบกันนะครับบนรอบ งัวออกอาวุธไปชัดเจนนะครับถือเขาพากัน เดินรอบบอลครับ แดงนั้นไป เงียบเงียบกันนะครับบนรอบ งัวออกอาวุธไปชัดเจนนะครับถือเขาพากัน แดงนั้นไป แดงต่อนะครับแดงต่อแดงต่อ ดำแล้วขึ้นมา มีปลายยอดแต่บัดใจนะครับ เข้ามาปั้มกันครับเข้ามาปั้มกัน
รู้สึกว่าเหมือนจะติดมาแล้วนะ
กำหัวกำเข่ากันอยู่ใกล้ๆรั้วฟังปูนครับ กำหัวกำเข่ากันอยู่ใกล้ๆรั้วฟังปูนครับ อุ้ยเดี๋ยวจี้ไปแดงจี้ไปแดงจี้ไปแดงจี้ไป แดงอัดไปครับแดงอัดไปดำถอย
โลโลโล
แดงถือขบวนคมไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ประตูนะครับวัวชนอยู่นี่ ไม่อนุญาตให้คนออกประตูนะครับเจ้าหน้าที่ประตู
แดงคมไปแดงคมไป
ตอนนี้นะครับประตู คือปิดกู้บานแล้วนะครับ เพราะว่าวัวกำลังโจมกันอยู่ครับ
มีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับ ดันกันไปดันกันมา มีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับ ดันกันไปดันกันมา
ครับประตู
เจ้าหน้าที่ประตูนะครับเจ้าหน้าที่เก็บบัตรนะครับ
ทางเข้าด้วยครับเจ้าหน้าที่ปิดนะครับ นะเบอร์
ถ้าวัวชนอยู่นี่ไม่อนุญาตให้คนออกนะครับเจ้าหน้าที่เก็บบัตรประตู
แดงเจอหัวบอลนะครับผมไป
ก็ ก็ประกาศแล้ว
กำหัวกำเข่ากัน อยู่กลางสนามนะครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ประตูเก็บบัตรนะครับ ขอให้ประจำนะครับและปิดด้วยนะครับเบอร์ หัวกำลังโจรครับเบอร์คนในเบอร์ออกคนนอกเบอร์เข้าครับแต่ถ้าซื้อบัตรนี่คืออยู่ คนนอกนะ คนในเขาจะไม่ออกด้วยนะครับ
ไปทำได้ครับอ้าวจะไปแดงหรือจะไปดำมาดูกันครับลุ้นกัน
นะ เจ้าหน้าที่
แดงคมไป แดงนั้นไปแดงนั้นไป
เจ้าหน้าที่นะครับ
แดงนั้นไปโอ้ไปแล้ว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 
เกียรติฝ่ายดำ
แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
นะ
แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว ดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่ง แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว มีเข่าแต่ บอดใจเข่านะครับ
ไปห้าพัน ยี่สิบนาที
น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะบ่มีปัญหา รอคันนะครับรอคันรอคัน
ตอนนี้แค่เขาขันน้ำนะครับ ไฟดำ
เขาเดิมนะครับตัวดำนี่เขาดีแต่บัดใจนะครับ ใช้หน้าผากชน มวยปั้มครับเหมือนมวยปั้มใส่สนับครับ <laughs> เขาดีครับเขาดี
หลายวันนี้ไม่ได้เกียรติ
อ่า
แดงชนะเลยครับแดงชนะเลย
แดงนะครับ
ยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบเอ็ดนาที
แดงงามดีเซลเล็ก